ในฉากที่สองพบและชมครับ
แล้วมอรักทางเอ้ยแล้วเมื่อนั้น ครับตอนนี้ก็มาพบในรูปของไอชาละวันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่จ้างใครจะเล่นคนเดียวถ้าโนรารุ่นเรือเบียร์ลุยมา นะครับไอตัวแสดงไอตัวชาละวันนะครับถ้าหากว่าคนที่ไม่สามารถกันรางกันตัวได้นะครับที่ไม่สามารถคุมกันตัวเองได้อาจจะถูกเสนียดจันไรนะครับหรือเรียกว่า สิ่งใดๆได้นะครับก็เลยต้องแสดงเองตอนนี้นะครับ แล้วรักทางไอแล้วเมื่อนั้น พอชาละวันและชานชัย และนาคุมพีชรา
ชาละวันชาเฉยและกบพิชลาชาละวันและชาเฉยน้องเอ้ยกบพิชลา
แล้วตาทิศเนื้อและทำทอง และที่วางอันและพองสีพอล้วนแต่แก้วน้ำมานีและนารจานะ
ล้วนแต่แก้วมานี่ห้ามหล่นจะนะล้วนแต่แก้วมานี่ น้องเอ้ยหล่นจะนะ
แล้วองค์เท้าเทวินนี้และไม้ศึกษาพอมาชมและกุ้ง พอแลนะทำทองง่าย
มาจอบผัวและทำดอกไม้ได้มาจอบผัว น้องเอ้ยทำดอกไม้
พ่อเท้าหังเพยมาเป็นผู้พ่อเท้าโกโชนบินตุโร พามาไว้
ดาวโคจรปิตุโรได้ป่ามาไหว้ โคจรปิตุโร ป่ามาไหว้
แล้วทับทองกุ้งพอแสนอยู่สบายล้วนแต่แก้วน้ำมานีแสงที่สองตาวัน
วันแก้วมานีแสงสีสว่าง วันแก้วมานีน้องเอ้ยสีสว่าง
อันตัวเราไอ้ชาละวัน ก็นับตั้งแต่ที่ได้ไปคาบเอาตะเภาทองลูกของท่านเศรษฐีจดกมา ท่านเศรษฐีพยายามจ้างวานหมอสักกี่หมอเราก็ให้บริวารของเรานั้นไปกัดกินตายหมดทุกหมอ ยิ่งจระเข้เหนือจระเข้ใต้เดี๋ยวนี้ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้อาณาเขตของเราเพราะกลัวเรามาก เราจะสวมคราบจระเข้ให้กับตะเภาทอง ให้นางเป็นจระเข้และนางให้ลูกเราห้าตัววิมาลายห้าตัววิเลื่อมใบวันห้าตัวรวมแล้วสิบห้าคราวนี้คงสบายเพื่อช้าอยู่ไม่ได้รีบไปหาตะเภาทองคนรักดีกว่าแล้วเพลงไกลแล้วเป็นจระเข้แล้วข้าวกุ้ง ออกมาไหม
บัดนี้ จรวันจากทำทองมาเป็นเวลาหลายวัน บัดนี้กลับคิดว่า ถึงอย่างไรในแถวนี้ไม่มีใครที่จะเรียกว่าจรวันก็ปราบศัตรูได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง และเป็นห่วงเมีย
เคยเมื่อนั้น แล้วไฟนางเมียกิดปลาน ให้วันไว้ ว่ายนางเมียกินปลาแล้วไงว่าเว้ยว่ายนางเมียมากินปลา น้อยวันเว้ย
แล้วน้ำจากวันปีมาจากเบย
มีมาจากไป
แล้วปีวันไม่แล้วหัวลับ ปีวันยังไม่กลับ
มา มีวันไม้ว่ารับแล้วไม่กลับมา มีวันไม้แล้วว่ารับ เออไม่กลับมา
โอ้ตีนอนให้เต้าว่ามีนอน เรื่องจุดเรื่องอะไรสำคัญกับพี่วันกัน
ฮะ
เรื่องจุดสำคัญ
ทำไมคะ
กวาดโล เอากวาดกวาดไอ้นี่ดองกวาดกวาดกวาด
เราอยู่กันในถ้ำใครจะเห็นเลยจ๊ะ
โอ้ โน โบบรรดาเคลุยแต่มดโน บริวารเค
อืม
ไม่ใจเหล่หน้าเดี๋ยวเหล่ข้างหลังพี่เลย นอนค่ะพี่วันค่ะนอนค่ะ
เออนวดให้พี่หน่อยนะจ๊ะ
ค่ะค่ะค่ะ
รู้สึกปวดเมื่อยเหลือเกินกระเป๋าทองจ้ะ นวดให้พี่ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนางเองน้องอย่าเคบพี่นางอย่า
เริ่มในวันเออนวดนวดขาพี่หน่อยนวดขาเออกระเป๋าทองจ้ะนวดแขนให้พี่หน่อยนะ จ้า ขาก่อนสิอืม
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อีหนังเลยค่ะ
อืม ทำไมจ๊ะ
อีหนังเลยค่ะอีหนังเลย
อดนั่งสิ โอ้สงสารเหลือเกินเอออ๋อไม่เป็นไรจ้ะ พี่นอนแล้วนะเออน้องน้องนั่งแบบนั้นแล้วไม่เป็นไรนะอืมค่ะอืม อืมนวดหน่อยสิจ๊ะ เริ่มเลยวัน นวดหน่อยสิจ๊ะพี่มาลา นวดสิจ๊ะนวดเออตะเปาตองด้วยนะจ๊ะรู้สึกสบายเหลือเกิน เราความวิ่งแนบเจิมและนับละลมน้อง และจอมเจ้าตะเปาทอง น้องเอ้ยสาวตะวัน แล้วพิมพ์พลับลับไปเลยที่ไหนตั้งนั้น แล้วได้นี่มินอัศจรรย์ พอนั้นแหละควันเป็นลาง แล้วควันว่าแล้วตั้งทองแล้วกูฮะ แล้วได้งักพังลงมาตอนนี้และทับไก่ราง รับเพลิงรามลุกและที่ถูกซ้ำพัง เกี่ยวแก้วต้องกันมาลุดง่าย อีแรงอีกาเล่ที่มาเป็นหมื่นเป็นพัน แล้วเจ้าจิกกายัน เล่ที่นันอดไว้ แล้วด้วยความกลัวและตกใจถือโอ้ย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  โอ้
เรื่องกับพี่วันค่ะ ตุ้มมูตุ้มแต่จุดมาแล้วค่ะ
ตังหูศูนย์จะ ไอ้ไอ้ตังอื่นอย่าศูนย์นะ โอ้ยตะเภาทอง ตะเภาทองพี่ฝันร้ายจะพี่ฝันร้าย
มันมาเรื่องค่ะ
มาลาพี่ฝันร้าย ไอ้หวานโอ้ รู้เปล่าพี่ฝันว่าทั้งทองหักพังลงมาทับร่างพี่แบนกันแหละแต่แต่เลยจ้ะ เป็นอะไรอ่ะ
เจ็บไม่ออก ไม่ออกกันไม่ออกเลยค่ะเอายุ่งขึ้นยุ่งยุ่ง มันเรื่องกับพี่วันขา มันเรื่องกับพี่วัน ให้วิชาบา
รกอกเป็นบ้าเลย
ดึงน้องดึง
พี่ฝันร้ายมากแล้วพี่จะทำอย่างไรดีนะจ๊ะ
ฮะ ผมค่อยมุ่นเหรอ มันเรื่องอะไรพี่ขา
พี่ฝันร้ายอยากจะทำไงจ๊ะ
มันไม่ดีเลยพี่ขาเดี๋ยวฉันบอกให้ค่ะว่ามีคนเดียวตีโร่เด็ดปีขา
มีเหรอ
สองนางรู้ตัวปีหน้าว่าพวกวันใครเลยนะตีไหน พี่จะทำไง
เลย เยอะจะทำนาย
นอกจากดาวอำเภอนั่นแล้วอยากกา
อ๋อเจ้าปู่
ตาวังไฟนั่นแหละไอ้อากา
มันค่ะ ใครเลยแล้วจะมา พี่เออทำได้ได้
แล้วใครเลยจะมานะทำนายได้ใครเลยนะจะมา พี่เออทำนายได้
แล้วก็เชิญชาวเตยพี่หน้าไปกราบไหว้ ไหว้ แล้วให้เจ้าผู้ทานทาย พี่เออได้หรือนี่
ไอ้เจ้าปูตาตายแล้วไรหรือที ไอ้เจ้าปูแล้วทางตาย เออไอ้มือดี
ไปแต่กับแพ้เจ้าปูให้เจ้าปูตามไปแกโรแม็กจากใจเหลืองให้แกโรแม็กแกรู้ดีดีตัว
จ้าขอบใจมากนะจ๊ะ
ฮะฮะ โบ่งโล กาเตเล่นะเลยตันอย่าเล่นะตันอย่าเล่บ้าโอ้โหเบือง
จ้า
มึงอยู่ล่างมึงช่วยดึงมังอีเรื่อง
พี่มาลา
ขา
ฝากกระเป๋าทองด้วยนะ
ไปเอามา
เดินแบบเป็นที่
ไปหลังมัน
เรื่องในวัน
จ้า
ฝากน้องด้วยนะ
ข้าเราดูแลอย่างดีค่ะกับน้อง
อย่าทะเลาะกันนะ
ไม่รอดหรอกค่ะเรารักกันตาย
อ่า ตัวตอมช้าเดี๋ยวพี่กลับมานะจ๊ะ
เลยล่ะ
และก็ตั้งสามดูหน้าพี่ให้ดีๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ